คำพูด พลังบวกเปลี่ยนชีวิต ใช้ยืนยันความตั้งใจ กำหนดเป้าหมายสู่ความมั่งคั่ง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้งกฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง อย่างที่เรารู้กันนะคะว่า ชีวิตเราจะเป็นอย่างที่เราคิด เหตุการณ์ในชีวิตของเราจะเป็นอย่างที่เราพูด ดังนั้นเราจึงควรมีคำพูดที่ทรงพลัง เพื่อกระตุ้นให้จิตใต้สำนึกของเราจดจำและทำงานไปในแนวทางที่เราต้องการ วันนี้ครูบุ้งมีคำพูดทรงพลังที่รวบรวมมาจากหนังสือหลายๆเล่มมาฝากพวกเราทุกคนค่ะ ใครสนใจสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ หรือว่าคุณจะเอาไปเป็นแนวทางและปรับใช้ให้เหมาะกับชีวิตของคุณเองก็ได้ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉัน ฉันมีสติปัญญาที่จะทำให้ชีวิตของฉันดีที่สุดด้วยสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันมีความสามารถพอ ฉันฉลาดพอ แข็งแรงพอ และกล้าหาญพอที่จะทำให้ความฝันของฉันสำเร็จ ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันมีความสุขและสนุกกับการใช้ชีวิต ฉันดึงดูดสิ่งที่ฉันต้องการเข้ามาในชีวิตของฉันได้อย่างสม่ำเสมอ ฉันเป็นคนที่คิดจะทำอะไรแล้ว จะทำให้ดีที่สุด และทำให้สุดความสามารถ ฉันคือคนลงมือทำ ฉันคาดหวังในสิ่งใหม่ๆ ที่จะเริ่มต้นขึ้นในทุกๆวัน ชีวิตฉันกำลังเติบโต ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันคือเทพเจ้าแห่งพลังบวก ฉันมีปัญญาที่จะตอบคำถามได้จากทุกๆปัญหา ฉันกำลังอยู่ในกระบวนการสร้างความสำเร็จในทุกๆวัน ฉันกำลังเติบโต ชีวิตฉันกำลังก้าวไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันร่ำรวยทั้งร่างกายและจิตใจ ชีวิตฉันพรั่งพร้อมและเป็นอิสระในทุกๆด้าน ฉันมีพลังความคิดของเศรษฐีพันล้าน ฉันมีความสุขและรู้สึกขอบคุณกับรายได้ที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นจากทุกทิศทุกทาง ทรัพย์สินของฉันเติบโตและเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ฉันขอบคุณเงินที่สร้างความสุขและทำให้ชีวิตฉันสะดวกสบาย ฉันขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ช่วยเหลือคนที่ฉันรัก ฉันพร้อมจะรับโชคลาภและโอกาสอันยิ่งใหญ่เสมอ ฉันขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของฉันทุกๆวัน ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณทรัพยากรที่เข้ามาเกื้อหนุนชีวิตของฉันเสมอเมื่อฉันต้องการ ฉันขอบคุณพลังงานดีๆ ที่ส่งเสริมชีวิตฉันในทุกๆด้าน ขอบคุณร่างกายและจิตวิญญาณของฉันที่แข็งแกร่ง แข็งแรง และพร้อมสนับสนุนทุกการลงมือทำของฉัน และขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่สามารถทำอะไรก็สำเร็จได้อย่างที่ฉันต้องการเสมอ ขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณครอบครัวและกัลยาณมิตรที่ทำให้ฉันพบเจอแต่เรื่องราวดีๆในทุกๆวัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณ